안녕นะคะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjumMa Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับเกม Onmyoji นะคะ กับคลิป แปลสกิลกันอีกแล้วนะคะ ออกช้ามากนะคะ เพราะว่ายุ่งๆนะคะ ช่วงนี้เนาะก็ตัวละครใหม่นะคะ ระดับ SSR นะคะ แมวเป้าเนาะเข้ามา อาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะของเซิร์ฟ Global นะคะ มาเสริมทัพให้กับทีมโจมตีปกตินะคะ แล้วก็เปิดทีมใหม่ๆนะคะ ถามว่าใหม่ไหมก็ใหม่ปะเขามีตัวเองอยู่ในนั้น <laughs> แต่ว่าโครงมันก็โครงเดิมนั่นแหละนะคะ เนาะก็มาดูว่าความสามารถสกิลของแมวเป้าจะเป็นยังไงนะคะ ก็รับชมกันในคลิปนี้เลยค่ะ แมวเป้าบ่อน้ำพุร้อนนะคะ SR Nekogawa นั่นเองนะ สกิลที่เราจะพูดดังต่อไปนี้ก็จะเป็นสกิลที่อัพสูงสุดแล้วนั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณ Credit จากภาพนะคะ onmyojifandom.com ด้วยละกันนะ มาดูในส่วนของ status นะคะ status นี่ก็ให้มาค่อนข้างที่จะดูดีนะ โจมตีอยู่ที่ S นะคะ 3,377 หน่วยเนาะ เลือดก็ B เนาะ 1368 หน่วย ป้องกันอยู่ในระดับ C นะคะน้อยเป็นหน่อยเนาะ แต่ปกติก็ C กันหมดปะ366 นะคะ แล้วก็ speed นี่เลิศนะคะ อยู่ในระดับ S เนาะ 118 หน่วยนะคะ ถือว่าดีเลยนะ ค่อนข้างเร็วนะเนี่ย แล้วก็ cri rate นะคะ อยู่ที่ 10 แล้วก็ cri dam 150 นะคะ ไม่มีสถานะอะไรเพิ่มเติมนะคะสำหรับ status เนาะ ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะ speed ดีอะ118 นะคะ มาดูสกิลที่ 1 นะ โจมตีปกติ 0 ลูกไฟไม่มี cooldown เนาะ โจมตีปกติ 1 เป้าหมายนะคะ 2 ฮิต สร้างความเสียหายเท่ากับ 68% 62% นะคะ ของพลังโจมตีตัวเองเนาะ ก็สายโจมตีปกติปะ ก็ต้อง ตีปกติ 2 ฮิตนะคะ น่าจะตีหลายๆฮิตไปเลยเนาะยีคุสานี่ตี 850 ล้านฮิตนะคะ แรงเกิน มาดูในส่วนของสกิลที่ 2 นะคะ เป็น passive ติดตัวนะคะ ไม่ใช้ไฟนะคะ แล้วก็ไม่มี cooldown ด้วยนะคะ passive นี้เมื่อพันธมิตรเคลื่อนผ่านบ่อน้ำพุที่อยู่บนแถบ turn นะคะ เลือดของพวกเขาจะถูกฟื้นฟู 98% ของพลังโจมตีของเนโกคาวะ และมีโอกาส 100% ที่จะล้าง debuff หรือเอฟเฟกต์ควบคุมหนึ่งอย่างออกจากพันธมิตรด้วย จะล้างเอฟเฟกต์ควบคุมก่อนเสมอนะคะ และเมื่อเนโกคาวะเคลื่อนผ่านบ่อน้ำพุที่อยู่บนแถบ turn ผลของการฟื้นฟูเลือดจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่านะคะสำหรับตัวเองนั่นเองเนาะ ก็ดีนะคะ เป็น passive ที่ไว้เด้ง heal แล้วก็ล้าง buff ให้เพื่อนนะเพื่อนแบบผ่านบ่อน้ำพุอะไรอย่างนี้นะคะ ง่ายๆแค่นี้เลยนะคะ passive สั้นมาก มาดูในส่วนของ บ่อน้ำพุนะคะ คืออะไรนะคะ บ่อน้ำพุคือสิ่งอัญเชิญนะคะสำหรับตัวเนโกคาวะนั่นเองเนาะ ตำแหน่งของบ่อน้ำพุบนแถบ turn จะคงอยู่ที่ 70% ของแถบ turn นะคะ บ่อน้ำพุจะไม่ได้รับผล debuff และเอฟเฟกต์ควบคุมต่างๆ โดยจะมีเลือดนะคะ 550% ของพลังโจมตี และ 100% ของเลือดและป้องกันของเนโกคาวะ และมันไม่สามารถดำเนินการใดๆได้ โดยทุกครั้งที่พันธมิตรใช้การโจมตีปกติครบ 6 ครั้ง และถ้าเนโกคาวะไม่ได้ตกอยู่ในสถานะเอฟเฟกต์ควบคุม บ่อน้ำพุจะทำการโจมตี 6 ครั้งใส่ศัตรูแบบสุ่ม สร้างความเสียหายเท่ากับ 125% ของ ATK ของเนโกคาวะ และในแต่ละครั้งของการโจมตีจะไม่ทำให้เกิดผลมิตมะของศัตรูให้ทำงานได้ และจะอัญเชิญบ่อน้ำพุลงสนามอีกครั้งในจุดอัญเชิญนั่นเองนะคะ ก็เป็น สิ่งอัญเชิญที่ดีนะคะ มีแถบบาร์อยู่ที่แบบ feel กลางๆแถบบาร์นั่นแหละนะคะ เธอก็แบบเวลาคล้องจองกับ passive เมื่อกี้ใช่ไหมแบบใครผ่านก็จะฮิวฮิวอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกับบ่อน้ำพุ แล้วก็นอกจากนั้นก็มันก็จะสะสม stack เนาะถ้าเพื่อนตีปกติครบ6เนี่ยมันก็จะปล่อยการโจมตีพิเศษอีก6ฮิตช่วยเข้าไปด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ เลิศนะแล้วก็เป็นการ reset ตัวเองมาใหม่ด้วยนะ ก็จะรีเลือด บ่อมาใหม่ ก็ถือว่าเลิศนะ แล้วก็เวลา reset เนี่ยมันจะไปคล้องจองกับ skill ที่3ด้วยนะคะไปดูกันนะ skill ที่3นะคะเป็นประเภทกดใช้นะคะสิ่งอัญเชิญเนาะ จำนวนลูกไฟที่ใช้ก็2ดวงนะคะ เมื่อเข้าร่วมการต่อสู้จะอัญเชิญบ่อน้ำพุลงมาในสนามทันที หรือเมื่อกดใช้จะทำการอัญเชิญบ่อน้ำพุลงมาในสนาม ในขณะที่มีบ่อน้ำพุอยู่ในสนาม ความเสียหายจากการโจมตีปกติของพันธมิตรทั้งหมดจะเพิ่มขึ้น 50% และเมื่อทำการอัญเชิญบ่อน้ำพุลงในสนามอีกครั้ง เลือดของบ่อน้ำพุจะรีกลับมา 100% และจะฟื้นฟูเลือด 98% ของพลังโจมตีของเนโกคาวะ และมีโอกาส 100% ที่จะล้าง debuff หรือเอฟเฟกต์ควบคุมหนึ่งอย่างให้กับพันธมิตรทั้งหมด โดยจะล้างเอฟเฟกต์ควบคุมก่อนเสมอทำงานได้1ครั้งนะคะ ในขณะที่มีบ่อน้ำพุอยู่ในสนาม ความเสียหายจากการโจมตีปกติของเนโกคาวะจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าจาก 50% เมื่อเนโกคาวะเคลื่อนผ่าน บ่อน้ำพุที่อยู่บนแถบ turn เขาจะถือว่าไปถึงจุดสิ้นสุดของ turn แล้วนั่นเองนะคะ ก็ แบบว่าจะถึง turn เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้ พวก debuff ต่างๆอะไรก็จะหายเร็วขึ้นนะ นะคะ การ reset บ่อก็คล้องจองกับเมื่อกี้เนาะถ้ามัน proc 6 hit เสร็จเนี่ยมันก็จะรีกลับใหม่พอรีกลับใหม่เสร็จ มันจะทำให้เรา heal เด้งหมู่นะคะ แล้วก็ล้างหมู่ขึ้นอีกรอบ หรือเมื่อเรากด skill นี้ทับอีกรอบนะคะ ก็ heal หมู่ล้างหมู่อุ้ยก็ดูเอาไปเล่นสายกด2ปะเอาไปฮิวเอาไปนี่แต่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ถ้าแบบว่าบ่อน้ำพุมันนับทุกการกระทำมาแบบว่าทั้ง แบบแค่ทำ damage ก็นับแล้วอะไรเงี้ยพอทำ damage ครบ6ครั้งก็ proc ออกนี่ก็น่าจะดีเนาะ แต่ว่ามันทำมาจำกัดเนาะให้ใช้แค่ทีมโจมตีปกติ แต่ก็น่าเสียดาย skill ก็แอบดีนะ แต่ก็มันไปซ้ำรอยเนาะมันไปอยู่ตรงสิ่งอัญเชิญสิ่งอัญเชิญนี่มีคนใช้เยอะนะคะ ก็อย่างเช่นหอยเส้นนะคะ SSR หรือไม่ก็แม่งูอะไรอย่างเงี้ย SP เงี้ยตรงนั้นก็จุบไปหมดเลย ต้องรอมันแก้เหมือนเยโอนี้อ่ะ SP วันนี้ SP นี่ก็เลี่ยนมาที่หน้าตัวเองเนาะไม่ได้เป็นสิ่งอัญเชิญละก็ถือว่าดี อีกพวกอัญเชิญนี่มันน่าจะเป็นอัญเชิญหน้าตัวเองเนาะไม่ต้องมาเป็นอัญเชิญตรงนั้นหรอก เกะกะมากนะคะ โอเคก็ประมาณนี้สั้นไหม skill สั้นเนาะสำหรับ Nekogawa นะคะ ก็นั่นแหละเป็นสายแบบ เสริมทีมโจมตีปกตินะคะ ก็มี heal ให้มีล้าง debuff ให้นะคะ แล้วก็มี boost โจมตีปกติเข้าไปอีกนะคะ combo ค่อนข้างเลิศอยู่นะ ไปเล่นกับหมายเดนอาร์เนาะ แล้วก็โชคุเรนนะคะ ดีอ่ะมันหมามันจะดึงถ้าเราใส่ speed ให้เยนี่ประมาณ 216 ขึ้นไปนะคะ บวกกับหมาเนี่ย หมามันจะดึงขึ้นมาแล้วตัวนี้ตี2ฮิตใช่ไหม มันก็จะแบบครบพอดีอะไรอย่างเงี้ย พอจบมันตีประมาณ3ตัวมันจะ proc บ่อน้ำพุออกเลยอะไรอย่างงี้ ก็ค่อนข้างเป็นตัวที่ดีนะคะ ก็เล่นสนุกดีนะ ไปกับ AP มิโฮมิโฮก็ช่วยได้ดีนะคะสำหรับทีมลดเลือดนะ เร็วๆเนี่ยก็ลดอยู่นะ แต่ฉันว่ามันก็เป็นทีมแบบ จะไปถึง meta ไหมฉันว่าก็อาจจะไม่นะคะ แต่ว่ามันก็เป็นแบบฉบับของ ทีมปกติเนาะต้องใช้ rune ที่ค่อนข้างดีนะ speed ก็ค่อนข้างสูงนะ เพราะมันไม่ใช่ตัวเร่งใช่ไหมล่ะ speed พื้นฐานก็ค่อนข้างดี พลังโจมตี crit rate crit dam อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องถึง เพราะว่าถ้าเราน้อยเราก็ปิดเขาไม่ตาย <laughs> พอปิดไม่ตายปุ๊บเราก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ เพราะเรามันแบบเป็นสายที่ค่อนข้างจะชิงเปิดก่อน เล่นเปิดก่อนค่อนข้างบ่อยนะคะ แล้วก็ ถ้าเราฆ่าตัว damage ฝั่งตรงข้ามได้เนี่ย ก็อาจจะชนะไปเลยนะคะเรื่องนี้ อ่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะกับ Nekogawa แล้วก็รีวิวเล็กๆน้อยๆจากการที่เล่นมานะคะ ก็ถือว่าสนุกดีนะเป็นทีมที่ดีก็ใครอยากลองเล่นก็เล่นได้นะคะ แต่ว่า ถ้ามีงบทำ speed ก็ไปเล่นเซนดีกว่านะคะ <laughs> หรือไม่ก็ไปเล่น ซูซาโนะก็น่าจะดีเนาะก็ถือว่ามีทีมหลากหลายให้เล่นละกันนะคะเราตัวใหม่ตัวหน้าก็ทีมค่อนข้างเลิศนะคะมากาซึกามิเนาะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้ล่างคลิปนะคะสำหรับวันนี้ก็น่าจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็อันยองนะคะทุกคน
お客様には満足を、当旅館には対価を。まさに理想的な取引ではありませんか。